ฮุนเซนเกณฑ์พลทหารอายุ 89 ปีทั่วโลกเอือมละอาเขมรโกงเงินนานาชาติเอาไปซื้อระเบิดมาวางไทยรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับไปเริ่มจากเรื่องราวนี้กันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งจับตาท่านผู้ชมครับทั่วโลกกำลังจะรุมยำเขมร
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ทำ สมุนไพร สูตรทะลวงเส้นเลือดนะครับ คนที่เป็นโรคความดัน เป็น เส้นเลือด อุดตัน
หลังจากที่เขมรเองไปโกงเงินสนับสนุนนานาชาติอย่างต่อเนื่องท่านผู้ชมเป็นเงินสนับสนุนของ CMAC นะฮะท่านผู้ชมครับที่มีสมาชิกนานาชาติเนี่ยมีการบริจาคเข้ามาไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา
ดูไว้นะครับเดี๋ยวผมทำตัวอย่างนะครับ ส่วนประกอบต่างๆก็มีกระเทียมนะครับ กระเทียมปอก เปลือกเรียบร้อยนะครับน้ำหนักประมาณ 1 กิโลนะครับ แล้วก็นี่ข
จีน
ิ
ญี่ปุ่นเกาหลีใต้
งแก่นะครับ ปอกเปลือกแล้วเราก็ซอย
ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์
เดี๋ยวเราก็จะบดด้วยเครื่องโมลิเน็กตัวนี้นะเครื่องปั่นเนี่ยนะครับ
และก็องค์กรสหประชาชาตินะครับซึ่งเป็นโครงการจัดการทุ่นระเบิด
แล้วก็บีบเอาน้ำมันส่วนกากละเอียดทิ้งไปนะครับ
การช่วยเหลือเหยื่อที่เหยียบกับระเบิดนะฮะโดยมีนายเฮงรัตนาเป็นผู้อำนวยการดูแลโครงการนี้อยู่ท่านผู้ชมครับซึ่งโครงการนี้ก็อยู่ภายใต้ของ
แล้วก็ส่วนประกอบ อย่างที่ 3 คือน้ำส้ม สายชูแอปเปิลนะครับผม และนี่มะนาวผมคั้นไว้แล้วนะครับ
UNDP นะฮะท่านผู้ชมเงินทุนเหล่านี้มีเป้าหมายเพื่อลดความเสี่ยง
น้ำมะนาวนะครับ อัตราส่วนก็
และเพิ่มความปลอดภัยและฟื้นฟูนะครับที่ทำมาหากินของประชาชนนานาชาติ
4อย่างก็ประมาณนี้ครับ น้ำหนักก็พอๆกัน ขิง 1 กิโล
ให้เงินทุนมาเพื่อให้คุณเนี่ย
แล้วก็คั้นเอาน้ำนะครับแล้วก็
ไปเก็บกู้ระเบิดลดการใช้ระเบิดท่านผู้ชมครับแต่เขมรไม่ครับ
กระเทียม1 กิโลคั้นน้ำ ส่วน น้ำผึ้งนี่
เอาเงินเหล่านี้ไปซื้อระเบิดแล้วก็วางเพิ่มท่านผู้ชมครับโอ้โหดูมันชั่วแค่ไหนหลังสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับล่าสุดอย่างที่เราเห็นในภาพนะครับว่าเขมร
เราใส่เท่าที่เรา ต้องการนะครับไม่ต้องใส่มากก็ได้นะครับใครไม่ทานหวานนะครับ ใส่แก้เลี่ยน แก้ให้มันทานง่ายขึ้นนะครับผม
ยังคงมีการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล
หลังจากที่เราได้น้ำมาแล้วนะครับเราก็จะไป
MMU นะฮะท่านผู้ชม
คั่วกับความร้อนนะครับ
ซึ่งเป็นผลทำให้กำลังไทยของเราเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บ
ให้พอให้มันเหลือสักครึ่งหนึ่งครับของน้ำปริมาณน้ำที่เราคั้นได้นะครับผม
และสูญเสียอวัยวะถึง 3 นายนะครับก่อนเกิดเหตุการณ์ปะทะนายเฮงรัตนาผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดของกัมพูชาหรือว่า
เดี๋ยวเราจะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ
CMAC ท่านผู้ชมครับได้ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้เสมอว่ากัมพูชา
4อย่างทำไม่ยากครับง่ายๆเลยครับ
ไม่ได้ใช้ เงินเนี่ยเอาไปซื้อทุ่นระเบิดนะ
สำหรับคนที่เป็นโรคความดันนะครับ
และที่พบอยู่เนี่ยมันเป็นของไทย
กลัวว่าเส้นเลือดจะอุดตันนะครับ
เพราะมันอยู่ในเขตไทยนะฮะปฏิเสธมาตลอด
ทานสักเดือนหนึ่ง รับรองได้ผลครับ อาการเจ็บหน้าอกจะหายทันที
สงสัยได้คุยกันกับทางฝั่งของโฆษกกัมพูชาหรือว่าโฆษกมาลีโสเจนตาท่านผู้ชมครับหลังจากที่
ผมเคยทานเมื่อประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วตอนนั้นผมชอบปั่นจักรยานนะฮะ แล้วมีอยู่วันหนึ่ง
โสเจนตาครับ
เสียหน้าอกขึ้นมาเลยนะครับปั่นขึ้นเนินเนี่ย
โฆษกกลาโหมของกัมพูชาออกมาบอกว่า
ก็โอ้โหไม่ไหวแล้วครับไปเจอสูตรนี้ขึ้นมานะครับ
ทุ่นระเบิดนั้นเป็นของเก่าและฝังอยู่ในเขตของกัมพูชาแต่ภาพล่าสุดวันที่
ลองทำดูทานดูปรากฏว่าตั้งแต่ 5-6 ปีที่แล้วยังไม่มีอาการเลยนะครับ
30 กรกฎาคมปี 2568 ที่สื่อกัมพูชาได้ลงนั้นภาพปราสาทตาควายมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้อย่างดี
แล้วตอนนี้อาการความดัน มันมาแปลกๆสวิงสวิงอยู่ความดัน
ว่ากัมพูชานั้นยังคงใช้ทุ่นระเบิดนั้นอยู่แม้การประชุม GBC เพื่อคลี่คลายสถานการณ์การปะทะจะยุติลงมาแล้วแต่หนึ่งในเป้าหมายเรียกร้อง
สูงนะครับผมก็เลยคิดถึงสูตรนี้ จะลองทำทานดูนะครับ ส่วนจะได้ผลยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับแต่ในระดับหนึ่งผมเคยทานแหละเรื่อง
ให้กัมพูชา
เจ็บเสียหน้าอกเนี่ยขณะออกกำลังกายนี่ได้ผลแน่นอนนะครับ
จัดการเก็บทุ่นระเบิดแต่กัมพูชาเองไม่ตอบรับ อาจจะเป็นเพราะว่ากัมพูชาโกหกนานาชาติว่าตัวเองนั้น
วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ เราก็เอาขิงนี่นะฮะ
ไม่ได้ใช้ทุ่นระเบิด สุดท้ายนี้กัมพูชาก็ยังคงโกหกต่อนานาชาติเรื่อยๆว่าตัวเองนั้นไม่ได้ใช้ทุ่นระเบิด
มาปั่นนะครับ อันนี้มือผมล้างเรียบร้อยแล้วนะทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
และยังคง
ปั่นแล้วก็กรองเอาน้ำมันนะครับ
บริจาคจากนานาชาติเพื่อเก็บกู้ เป็นสิ่งที่บอกนานาชาติได้อย่างดีเลยว่ากัมพูชา
หลังจากที่เราได้น้ำมาเสร็จ เราก็จะไปเคี่ยวกับความร้อนนะครับ
ยังคงโกงเงินทุกประเทศทุกช่องทางที่มีโอกาส
เอาล งไปเคี่ยวนะครับ พร้อมๆกับ4 อย่างเทลงเข้าไปเลยแล้วก็เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยว
กับเป็นประเทศ scam โมเดีย จริงๆท่านผู้ชมครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้โลกได้เห็น
ให้ปริมาณมัน ลด เหลือสักประมาณครึ่งหนึ่งครับ
และท่านผู้ชมเป็นพยานด้วยกันว่า
หลังจากนั้นเราก็พักให้เย็น
ทางฝั่งของเขมรเนี่ยนะครับก็ยังคง
พักเย็นเสร็จแล้วก็เติม เติมน้ำผึ้งนะครับ
องค์นานาชาติอยู่ท่านผู้ชมครับเก็บหลักฐานไว้ได้ครับไม่ว่าจะหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องนะท่านผู้ชมแยกไปที่นานาชาติเลย
ให้พอทานง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็ใส่ขวดบรรจุขวดไว้แช่ตู้เย็นไว้นะครับ
สำหรับการชาติเนี่ยเรื่องราวต่อมาไปฟังเรื่องนี้กันหน่อยท่านผู้ชมครับฟังแล้วขนลุกเหมือนกันความจริงปรากฏออกมาที่กัมพูชา
เช้ามาแล้วก็ดื่ม วันละ 1 ช้อน 1ช้อน 1ช้อนชาครับประมาณนี้ครับ
สำหรับเจ้าหน้าที่ทหาร
ดื่มวันละ1 ช้อนชาทุกวันนะครับ
ได้ออกมาเปิด
เป็นเวลาต่อเนื่องกันไปนะครับ
ข้อมูลที่ต้องบอกว่าน่าตกใจ
จนกว่าอาการจะดีขึ้นนะครับผม
สำหรับทางฝั่งของเขมรที่เสียชีวิตไปหาศพกันยังไม่เจอท่านผู้ชมครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะ ลัดขั้นตอนนะครับ ไอ้เรื่องปั่นกรองพวกนี้เดี๋ยวผมจะจัดการให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะลงเตาไป
โอ้โหต้องบอกว่าฟังแล้วเนี่ย ขนลุกเลยทีเดียว
เคี่ยวไฟให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวต่ออีกทีครับผม อันนี้เรากำลังปั่นขิงนะฮะ ขิงที่เราหั่นซอยไว้แล้วไปปั่น แต่มันรู้สึกว่ามันจะเครื่องมันจะทำงานไม่ไหวนะครับ เราต้องเติมน้ำนะครับ เพื่อ ให้เครื่องมันปั่นง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็โยกโยกหน่อย อันนี้เครื่องปั่นนี่ยี่ห้อฟินิกส์นะครับ เพิ่งซื้อมาเปิดซิงเมื่อกี้นี่เองนะฮะ แต่ดูมันน่าจะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ ต้องคอยช่วยมันนะครับเขย่าเขย่า นี่ครับ โอเคครับ ค่อยๆทยอย ปั่นนะครับอย่าไปปั่นทีเดียวเยอะๆนะครับ
กันหน่อยท่านผู้ชมครับยังไงฮะเนี่ย
เพราะเครื่องมันจะไม่ไหวนะฮะ
ยังหลอนกาแฟสตาร์บัคยังไม่หายนะฮะสำหรับทางฝั่งของฮุนเซนวันที่8สิงหา
เพราะขิงมันค่อนข้างหยาบๆนะครับผม หลังจากที่เราปั่นแล้วเราก็
2568 ครับเวลาสองทุ่มสี่สิบสอง ฮะฮุนเซนโพสต์อีกแล้วท่านผู้ชม
กรองครั้งแรกเราก็จะกรองแบบหยาบหน่อยนะครับใช้ตะแกรงนี้นะฮะกร
โพสต์ทีไรความบรรลัยเกิดขึ้นทุกทีครั้งนี้เองเนี่ยนะครับออกมาโพสต์ตอบกลับมอราม
องเอาน้ำมันนะครับส่วน
หลังจากที่
เยื่อมันนี่
รามเราเนี่ยถอด
เดี๋ยวเขาคั้นบีบน้ำอีกทีนะครับแล้วก็ใช้ผ้าขาวที่เราเตรียมไว้
ปริญญาของฮุนเซนออก หมวด
คั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเอากากมันออกมานะฮะนี่ครับ
หลังจากที่เห็นนะครับมอรามเองเนี่ยถอดออกแล้วมันโพสต์ตรงนี้เลย
ผ้าขาวที่เตรียมไว้นะครับผม
ฮุนเซนนะฮะ
ขิงนี่ค่อนข้าง
ต้องบอกว่าน่าขำจริงๆวันนี้ผมได้ยินว่ามีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในประเทศไทยซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำได้มีการลงมติถอดถอนปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์
จะลำบากหน่อยนะครับ ไม่เหมือนกระเทียมเพราะเนื้อมันหยาบนะ นี่ครับ เราก็จะคั้นเอาน้ำมันนะเดี๋ยว
ที่มอบให้กับผม ขอชี้แจงให้พวกคุณทราบว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องถอดถอนปริญญาบัตรของผมหรอกเพราะผมเชิญออกไปแล้ว
บีบเอาน้ำมันออกอย่างเดียว อันนี้เรากรองขั้นแรกนะค่อนข้างจะหยาบหน่อยนะ
เมื่อปี
เดี๋ยวต้องกรองที่ผ้าขาวอีกทีนะครับ
2008 ตอนที่ประเทศไทยส่งกองทัพเข้ามารุกรานเขาพระวิหารของกัมพูชาปริญญาบัตรของพวกคุณไม่มีคุณค่าใดๆสำหรับผมที่จะเก็บมันเอาไว้
โอเคนะครับนี่เป็นขั้นตอนการ
ผมไม่ได้รู้สึกภาคภูมิใจแม้แต่น้อยกับกระดาษแผ่นหนึ่งที่เรียกว่าปริญญาของพวกคุณ
ปั่น ขิงแก่นะครับผม เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะต่ออีกทีนะครับผม
สมองของฮุนเซนไม่ได้เกิดจากโรงเรียน
เมื่อกี้ขิงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปั่นกระเทียมต่อนะฮะ ปั่นกระเทียม กระเทียมนี่ค่อนข้างจะง่ายกว่าขิงนะฮะ ขิงเนื้อมันหยาบ มันเส้นใยเยอะเลยปั่นยาก เนี่ยครับ มันจะติดนะฮะ เราก็จะใส่น้ำเข้าไปเพื่อช่วยหล่อมันนะฮะ ให้มันปั่นง่ายขึ้น ไอ้เครื่องปั่นนี้ขนาด 1,000 วัตต์นะครับ ถือว่า แรงพอสมควรแล้วยังเอาไม่อยู่ต้องเติมน้ำเลี้ยงหล่อลื่นด้วยน้ำนะ เราจะปั่นอย่างนี้ครับผสมน้ำปั่น แต่กระเทียมจะง่ายกว่าขิงเยอะเลยหลังจากนั้นเราก็จะได้ เป็นน้ำแบบนี้ไอ้นี่คือน้ำขิงเมื่อกี้เราปั่นมานะครับ เดี๋ยวเราจะกรองด้วยผ้าอีกทีนึงนะครับก่อนเอาไปเคี่ยว โอเคครับเดี๋ยวต่ออีกที เอาครับตอนนี้ต่อนะครับเดี๋ยวเราจะมา เคี่ยว สมุนไพรของเรานะครับอันนี้คือ น้ำมะนาวนะครับผมเทเข้าไปเลยครับ น้ำมะนาว และนี่น้ำขิงนะครับผม อันนี้เป็นน้ำขิงที่เราคั้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม เทเข้าไปเลยผสมเข้าไปเลยนะครับผม
ส่วนใหญ่
กระเทียมขิงแล้วก็ มะนาวนี่ประมาณนี้ครับ ผสมเข้าไปเลยนะครับ ตามด้วย น้ำส้มสายชูแอปเปิลนะครับผม นี่คือน้ำส้มสายชูแอปเปิลนะครับผม เทเข้าไปเลยครับ เราใช้หม้อสไตล์กระทะสไตล์ญี่ปุ่นนะครับมันลึกดี พอดีเลยนะครับผม โอเค
เหล่านี้ ก็บอกว่าความ
รอให้มันเดือดแล้วก็เดี๋ยวเราก็
สำหรับการดูแลรักษา
ใช้ไม้คนไปเรื่อยๆนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะไหม้ติด
ก็พูดถึง
กระทะ
การทิ้งศพไว้ชายแดน
คนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเหลือสักประมาณ 50% ครึ่งหนึ่งครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผม
เรียบร้อย
ไม่ยากครับสูตรนี้ หลังจากที่ว่าเราเคี่ยว เหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเราก็จะ ใส่ เย็นร้อยมันเย็นก่อนนะครับ เราก็เติมน้ำผึ้งเข้าไป ตามใจเราเลยนะครับ ใครชอบ ทานหวานก็ใส่เยอะหน่อย นะครับผม แล้วหลังจากนั้น ผสมน้ำผึ้งเสร็จเราก็กรอกใส่ขวดนะครับหาภาชนะที่เป็นขวดเป็นอะไรก็ได้กรอกแล้วแช่ตู้เย็นไว้กินได้นานเลยครับกินได้เป็นเดือนเลยไว้ได้เป็นเดือนเลยครับ กินวันละ1ช้อนชานะฮะ
รุนแรงเช่น H5N1 ที่ของราชอาณาจักร ระบาดดังกล่าว
กินวันละประมาณ1ช้อนเนี่ยครับ
โดยมีเหตุสำคัญ
ช้อนทานข้าวเราเนี่ยฮะประมาณ1ช้อนนะครับผม ตอนเช้าตื่นขึ้นมาเราก็ทานก่อนเลยนะครับผม ไม่ยากครับ เขาเรียกว่า สมุนไพรสูตรทะลวงเส้นเลือดนะครับผม เหมาะสำหรับคนที่เป็นความดันสูง เป็นโรค หัวใจอุดตัน เส้นเลือดอุดตัน เจ็บหน้าอกอะไรพวกนี้ครับ หายใจไม่ออก กินคนปกติก็ทานได้นะครับ ป้องกันไว้ก่อน เราเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ จนเหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ